หน้าจอโอนข้อมูลการขายและเคมเปญ เป็นการโอนข้อมูลการขายและเคมเปญระหว่างสำนักงานใหญ่และสาขา และรองรับทั้งการโอนข้อมูลออกและเข้าของสาขาและสำนักงานใหญ่ เมื่อเราทำการคลิกเข้าที่หน้าจอระบบจะ default ไว้ที่แท็บ Config โดยจะมีส่วนที่เราต้องกำหนด Option ก่อน เรื่องของการทำงานว่าเราจะทำการ Export หรือว่า Import ระบบจะ default ไปที่ Export ถ้าเราเลือก Export แท็บเมนูจะให้เราทำรายการว่าเราจะทำการโอนข้อมูล ระหว่างสำนักงานใหญ่หรือสาขาต้องการโอนข้อมูลรายการอะไรบ้าง หรือถ้าเราติ๊กเลือก Import แท็บเมนูของการ Import จะเปิดให้เราทำรายการว่าเราจะทำการ Import ข้อมูลอะไรเข้าไปบ้าง โดยข้อมูลที่เราใช้ในการ Import จะเป็นข้อมูลที่ Export ออกจากสาขาแล้วมา Import เข้าสำนักงานใหญ่ ยกตัวอย่างทำการ Export ข้อมูล คลิกที่ปุ่ม Config ติ๊ก Export หลังจากนั้นให้เรากำหนดในส่วนของสาขาข้อมูลของสาขาระบบจะ default ตามที่เราเข้าใช้งานว่าเราเข้าใช้งานที่สาขาไหน Path Export เป็นการระบุ path ที่เราจะทำการ Export ข้อมูล โดยคลิกที่กล่องเพื่อ browse ไปหา ว่าเราจะเอาไฟล์ข้อมูลวางไว้ที่ไหน หลังจากนั้นเลือกช่วงข้อมูลที่จะทำการ Export สามารถเลือกได้จาก Date Option โดยคลิก Drop Down เข้าเลือกช่วงข้อมูลได้ว่าเราจะเลือกช่วงวันที่ตามหัวข้อไหน หรือจากวันที่ถึงวันที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 16 เฉพาะรายการที่มีการแก้ไขหรือข้อมูลใหม่ ปกติระบบจะติ๊ก Default ไว้ให้อยู่แล้ว ในกรณีที่เราต้องการทำการ Export ข้อมูลที่เราเคย Export ไปแล้ว แล้วทำการ Export ใหม่ ให้ติ๊ก Checkbox ออก ยกตัวอย่างเฉพาะรายการที่มีการแก้ไขหรือข้อมูลใหม่ เมื่อเรากำหนดเลือกช่วงข้อมูลแล้วให้ไปที่แท็บเมนู เพื่อเป็นการกำหนดรายการว่าเราจะทำการ Export ข้อมูลรายการไหนบ้าง โดยสามารถดับเบิลคลิกตรงหัวข้อ S เป็นการเลือกรายการทั้งหมด หรือสามารถติ๊กเลือกรายการได้ว่าเราจะเลือกรายการอะไรบ้าง โดยการติ๊ก checkbox เลือกรายการ ส่วนเวลาเริ่มต้น เวลาสิ้นสุด สำเร็จไม่สำเร็จ เมื่อเราคลิกปุ่ม Done ระบบจะทำการ Export ข้อมูลออกไป แล้วระบบจะแสดงรายละเอียดอีกครั้งว่าเวลาเริ่มต้นในการ Export เวลาสิ้นสุดในการ Export สำเร็จกี่รายการไม่สำเร็จกี่รายการ เมื่อเราทำการกำหนดที่แท็บเมนูแล้ว เราก็ไปกำหนดในส่วนของแท็บ Branch เพื่อระบุว่าเราจะทำการ Export ข้อมูล แล้วส่งข้อมูลที่เราทำการ Export ให้สาขาไหนบ้าง ระบบจะ default ไว้ทุกสาขา ถ้าสาขาไหนที่เราไม่ต้องการ Export ข้อมูลให้เราสามารถติ๊ก checkbox ออกได้เลย เมื่อเราทำการระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่ม Done ระบบจะทำการ Export ข้อมูลให้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่จะทำการ Export ข้อมูล เมื่อทำการ Export เรียบร้อยแล้ว เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่แท็บเมนู ว่าระบบทำการ Export ข้อมูล เริ่มต้นเวลาเท่าไหร่ สิ้นสุดเวลาเท่าไหร่ แล้วสำเร็จกี่รายการ ไม่สำเร็จกี่รายการ เราสามารถเลื่อนดูหัวข้อที่เราทำการ Export ได้ ส่วนรายการไม่สำเร็จเราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ว่าไม่สำเร็จเนื่องจากอะไร โดยการตรวจสอบข้อมูลจะอยู่ที่หน้าจอประวัติการประมวลผล สามารถตรวจสอบจากที่หน้าจอนั้นได้เลย เมื่อเราทำการ Export เรียบร้อยแล้วกด Close ไฟล์ข้อมูลที่เรา Export ก็จะมาบันทึกไว้ตาม path ที่เราระบุข้อมูลไว้